พ่อพูดให้ลูกให้หลานฟัง เพื่อให้ลูกให้หลานมีสติกำลังปัญญาสมควรหรือ สมควรไหม ที่เราจะสู้ เพื่อรักษาพระพุทธศาสนารักษาหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน ดีกว่าที่จะทำลายทำร้ายกัน ปลุกใจให้ลูกให้หลานที่เป็นวิญญาณ วิญญาณของสัตว์เดรัจฉานก็ตามวิญญาณของมนุษย์ก็ตาม ให้รู้ รู้ว่าการรู้จักกาลเทศะรู้ว่าสิ่งไหนควรไม่ควร ไม่ใช่ว่าพ่อเทศเข้าข้าง มนุษย์หรือเข้าข้างวิญญาณ มัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีพุทธเจ้าห้ามเข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้นเพราะกรรมเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ทั้งหมด สัตว์โลกอยู่ตามกรรม เกิดตามกรรมอยู่ตามกรรมไปตามกรรม ไม่มีใครสามารถที่จะเหนือกรรมได้แม้แต่เราตถาคตยังไม่สามารถเหนือกรรมได้ จำพรรษาที่เมืองแห้งแล้งก็ยังไป ฉันข้าวเดนมา พระเจ้าวิทูลพระคิดจะทำลายทำร้าย ยกทัพไปประหัตประหารกรุงกบิลพัส วงศาคณาญาติของพระองค์พระองค์ทรงห้ามแต่ก็ไม่ได้ผล เราตถาคต ห้ามดินน้ำไฟลมได้ แต่ทำไมจึงห้าม พระเจ้าวิทูลพระไม่ได้ ดูแล้วออกวิบากกรรมที่หนัก ไม่สามารถที่จะห้ามใครได้เพราะกรรมเท่านั้นเหนือทุกสิ่งอย่าง แม้เราตถาคตก็อยู่ตามกรรม พระองค์จึงหลีกเล่นไป กองทัพใหญ่จึงเข้าไปทำลายทำร้ายกรุงกบิลพัสถอนรากถอนโคน วงศาคณาญาติของพระองค์จนหมดสิ้น กรรมตัวนั้นใหญ่ที่สุดไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ผู้ที่เหนือกรรม ก็คือพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกที่เมืองพระนิพพาน หากแม้นยัง ไม่เสด็จเข้าสู่เมืองพระนิพพานสงฆ์ยังไม่เข้าสู่เมืองพระนิพพานตราบใดขันธ์ก็ต้องรับกรรม เมื่อรู้แล้วพึงปฏิบัติในสิ่งที่ดีซะพ่อว่า แม้นลูกจะเพียรพยายาม ขอเงินเขาเป็นล้าน ขอของเต็มห้อง มันก็เพียงน้อยนิด เพราะการใช้นี่ใช้กรรมไม่มีที่สิ้นสุด ออกดอกออกผลในทางชั่ว ในการเวียนว่ายตายเกิด ฆ่าสัตว์ตัวหนึ่ง เหมือนฆ่าควายหรือฆ่าวัวฆ่าสัตว์ต้องนับขนในการก่อภพก่อชาติในทุกขติ มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกลูก ที่สิ้นสุดอยู่จุดไหน เมืองพระนิพพาน ที่สิ้นสุดในทุกขติจะเข้าสู่สุคติได้เร็วที่ไหนอภัยทาน ทานที่ไม่มีทานไหนที่จะเปรียบเปรยหรือเหนือได้ อภัยทาน ทานใจตัวนั้น มันโกรธก็ทานมันซะ นั่นจองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรก็ทานมันซะใจไม่ดีใจเปรตใจผีตัวนั้น เหมือนที่เขาด่าเขาประทุษร้ายพ่อตั้งดังนั้นนะพ่อก็ยังทานคือไม่เอาทานคืน ด่าว่าเราเป็นเปรตเป็นผีจะตกนรกหมกไหมไม่มีภพชาติที่จะโผล่ออกมาเป็นพาน เพราะเลียนแบบพ่อแม่กูเราไม่รับเอาคืนไปเราทานทานคืนพวกเธอเอาไปซะ เห็นไหมพ่อยังทานได้ ลูกแค่นี้ ยังจะจองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรกันไปถึงไหนแล้วลูก สู้ เพื่อสร้างมหาบุญมหากุศลไม่ดีกว่าหรือ สู้เพื่อสร้างบารมีของตัวเองไม่ดีกว่าหรือลูกเมื่อบารมีเรามากสุดแล้วใครก็แตะไม่ได้ แต่มีคนมาว่ามาด่ามันก็วิบัติหมดธรณีก็สูบหมดเหมือนพระพุทธเจ้า เมื่อมีลัทธิอื่นศาสดาอื่นรุจร้ายก็เห็นแต่วิบัติ หายนะ เกิดทางนั้นไม่มีสิ่งดีเกิดนี่ เห็นแต่พระเจ้าสุปพุทธะ นางกินจมาวิกา ก็เห็นแต่ธรณีสูบ ผู้ที่ประทุษร้ายพระอรหันต์ เหมือนไปทำร้ายภิกษุณีก็เห็นแต่แผ่นดินสูบ กี่คนเลยลูกที่แผ่นดินสูบ พระเทวทัต ยิ่งอยู่ในผ้าเหลืองที่ด้วยซ้ำ ประทุษร้ายพุทธเจ้าผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ ก็โน่นธรณีสูบ ลงมหาเวจีนรก ลูกลองพินิจพิจารณาดูเอาสิดู นันทิยะเศรษฐี เป็นโสดาบัน เมียเป็นมิจฉาทิฏฐิ ท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ จับแขน เมียของนันทิยะเศรษฐีเหาะรอบกรุงสาวัตถีประจานว่านี่หญิงกาลกิณีหญิงโฉดหญิงชั่วอย่าเอาตัวอย่างที่เร็วๆไปใช้ แล้วก็โยนลง มหาเวจีนรกสุดๆร้อนๆเรียกว่าตกนรกทั้งดิบ เทวทัตก็ลงนรกทั้งดิบสุปปพุทธะก็ลงนรกลงมหาเวจีนรกทั้งดิบ ลูกลองพิจารณาดู พระนางกินจมาวิกาก็เช่นเดียวกัน ลงนรกตกนรกตกมหาเวจีตกดิบดิบนี่แหละ ถ้าลูกเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ลูกจะต้องรับสิ่งนั้นถ้า ไม่มีตัวนี้เข้าไปคืออภัยทาน อภัยทานจิตใจจะชุ่มเย็น ทานความโกรธทานความโลภทานความหลง ทาน ตัวที่จองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรกันทานทานที่ใจตัวนั้น พุทธเจ้ายกย่องอภัยทานเลิศที่สุด สมควรถ้าเราเป็นชาวพุทธ สมควรที่จะมีเหตุมีผลนะลูกพ่อว่า เหตุผลในการดุด่าว่ากล่าวคนนั้นคนนี้เหตุผลในการตำหนิติเตียนคนนั้นคนนี้ เหตุผลในความเครียดแค้นให้มันสมเหตุสมผลดู พอไปเข้าเข้าไปก้าวก่ายก็ถือว่าทุกคนยังมีอาสวะอยู่ เหตุผลของใครของมันในการโกรธ ในการเกลียดในการจองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรแต่ พ่อพูดถึงเหตุผลที่ดีให้ลูกทราบนะ พ่อไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่ได้บีบบังคับลูก แต่พูดให้ฟังด้วยความเมตตา เพราะพ่อถือว่า วิบากรรมของสัตว์โลกนี้หลีกไม่ได้ เราเพียรพยายามหลีกอยู่ในป่าสิบปี เราไม่สามารถหลีกได้จนถึงปัจจุบัน ออกมา คิดว่าจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ